สวัสดีครับพี่น้อง ลงคลิปครับ ถ่ายคลิปให้ดู อันนี้งานประเพณี บ้านนาโพอำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ตอนนี้กำลังถ่ายคลิป ที่โรงทานนะครับโรงทาน คนเยอะเลยครับวันนี้เป็นวันเปิดงานครับวันนี้เป็นวันแห่ มีพระป่าพร้อมนะครับ17 18 19 17นี่คือเป็นวันแห่เป็นวันรับพระป่าวันที่18 19เป็นวันจุดนะครับ เนี่ยโรงทานคนเยอะครับ คนเยอะครับโรงทาน อันนี้เป็นชุดเล่นนะชุดเล่นของ PANYA PARWY ก็เด็กน้อยยังไม่ค่อยมีหลอมแหลมมีนิดหน่อยครับ เนี่ยผมจะถ่ายทำ คลิปโรงทานให้ดูครับ อันนี้โป่งสำหรับเด็กน้อยอันนี้ไม่รู้เป็นโรงทานเปล่าครับเนี่ย อ๋อขาย <laughs> อ๋อขาย โอ้นี่ฮะโรงทาน ชากันเองครับ เนี่ยคนเยอะครับ ดูคนเยอะ ดูคนเยอะ โอ้โหคนเยอะเลย
เด้อครับยาย
อันนี้ผู้ถ่ายคลิปขอสักแก้วสิเนี่ย โอ้น่ารักมากขอให้รวยๆนะครับขอให้รวยๆ <laughs> ฮัลโหล ครับ นี่โรงทานแม่แดงพ่อป้อ เนี่ยเป็นน้ำยาขนมจีนนะครับนี่เยอะเลยครับเนี่ย ไม่รู้โรงทานอะไรมั่งอันนี้เป็นราดหน้านะครับ ราดหน้าโรงเรียนนะมั้งเนี่ยโรงเรียนวิทยาคารเนี่ยโรงเรียนโพทองวิทยาคาร อันนี้เป็นลูกชิ้น อันนี้เป็นลูกชิ้นนะดู อันนี้เป็นลูกชิ้นนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเจ้าของโรงทานนะครับนี่ครับเป็นเจ้าของโรงทาน นะครับเนี่ยพี่น้อง ให้ดูว่างาน บ้านนาโพนี่คือเขายิ่งใหญ่นะครับจัด3 วันเลยนะครับ เนี่ยโรงทานเป็นแถวเลยคนเยอะครับ อันนี้ไอศกรีมครับ ไอศกรีมอันนี้ต้องใส่เจ้าของร้านนะครับเบอร์12นี่น่ารักมากดูใส่เสื้อสีแดงด้วย โน่ฮัลโหล ครับ นี่ก็โรงทานนะครับ นี่ครับโรงทาน อันนี้ของแม่นิ่มนวลขนมเค้กโรงทานเหมือนกันครับ นี่คนเยอะ คนเยอะจริงๆนะครับ อันนู้นส้มตำร้านก๋วยเตี๋ยว นู้นส้มตำ อันนี้คุณ อะไร <laughs> คุณการุณวริศนา ถูกก็ป่าไม่รู้ เนี่ยฮะลงทานกัน เดี๋ยวเลยมาดูทางนี้ เลยมาดูส้มตำนะครับ บ้านสีเสียด ส้มตำดูแม่ค้าส้มตำนะฮะ แม่ค้าส้มตำโอเคครับน่ารักมากโอเคโอเค อันนี้ตามฝีมือเลยนะครับเนี่ยฝีมือบ้านสีเสียดนะครับมาจากบ้านสีเสียด โรงทาน <laughs> นี่มาอีกแล้ว มาลงคลิปอีกแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวหมดแล้วเหรอร้านก๋วยเตี๋ยวหมดแล้วเหรอ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวหมดแล้วเหรอครับเนี่ย โอ้ก๋วยเตี๋ยวหมดแล้วนี่ทานดีมากโอ้ทานดีมากคนเข้าแถวกันจนหมดเลยก๋วยเตี๋ยวหมดแล้วนะครับ หมดแล้วเนี่ยครับพี่น้องให้ดูคลิปนะครับ เนี่ยครับคนเยอะครับ นะครับอันนี้เป็น บริเวณของเครื่องเล่นมันติดกับโรงทานนู่นคนเยอะนะครับ นี่ครับ3 วัน 3 คืนนะครับ3 วัน 3 คืน นะครับ โอเคนะครับพี่น้อง คลิปนี้ผมขอยุติไว้แค่นี้นะขอให้พี่น้องช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามยังไงมี ข้อคิดเห็นอะไรก็ อยู่ด้านล่างคลิปเลยนะครับอยู่ด้านล่างคลิป นะครับ คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ